ครับผมก็สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับคลิปนี้อ่าผมจะพาพี่น้องไปทำการถอดชุดบนนะครับชุดบนก็คือชุด ฝาสูบเสื้อสูบลูกสูบแหวนนะครับของ Honda Wave หนึ่งสองห้า อาร์ คันนี้กันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปทำการถอดอ่าชิ้นส่วนนะครับชุดบนนะครับอ่าสิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับสิ่งที่เราจะต้องควรทำโดยเฉพาะน้องๆช่างมือใหม่นะครับน้องๆช่างมือใหม่ฟังไว้เลยดูไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนนะ ถ้าเป็นช่างรุ่นเก่าแล้วเอาโอเคครับข้ามไปได้เลยนะครับผมรับรองว่าหลับตาประกอบกันได้ทุกช่างทุกช่างทุกร้านอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับน้องๆมือใหม่นะครับผมอยากให้น้องๆนะครับ มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนที่เราจะทำการถอดชุดบนนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนค่ายใดก็แล้วแต่ก่อนที่เราจะทำการถอดชิ้นส่วนอื่นๆใดๆทั้งนั้นนะครับภายในตัวรถเนี่ยนะครับเกี่ยวกับชุดเสื้อสูบลูกสูบแหวนนะครับอ่า สิ่งที่เราจะต้องทำการ ทำนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำในช่วงแรกนี้นั่นก็คือ เรื่องของการปรับตั้ง mark นะครับเราต้องดูเราต้องรู้ก่อนนะครับว่า mark ของเรามันอยู่ตรงไหนถ้าหากว่าเราไม่ทำการตรวจเช็ค mark นะครับถ้าเราไม่ทำการตรวจเช็ค mark เราถอดออกมาแล้วขั้นตอนการประกอบอ้าวหา mark ไม่เจออีกทีนี้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมผมถึงต้องบอกอ่าณตรงจุดนี้ไว้ก่อนนะเพราะว่า เราจะไม่รู้เลยนะครับเราจะไม่รู้เลยว่ารถคันนั้นเขามีการสอยลิ่มผ่าลิ่มขยับล้อแม่เหล็กจานไฟหาตำแหน่งจุดระเบิดใหม่ไหมอันนี้เราไม่รู้นะครับสิ่งที่เรานะครับจะต้องรู้นะครับนั่นก็คือเราต้องหา mark ให้เจอก่อนนะครับอ่าวิธีการหา mark นะครับก็คือหา mark จังหวะอัดหรือว่าจังหวะที่อ่าลูกสูบจะจุดระเบิดนั่นเองนะครับอ่าโดยปกติแล้วรถนะครับจะมีนะครับน็อตอยู่ตรงนี้บางรุ่นก็ไม่มีนะเอาละนะครับในรุ่นเก่าๆไม่สิบสี่ก็สิบเจ็ดนะครับก็มีอยู่สองเบอร์แค่นี้นะครับอันดับแรกเราต้องทำการสอดประแจเข้าไปแล้วก็ทำการหมุนก่อนนะครับหมุนนะครับอ่าถ้ารถบางคันมันหมุนไม่ได้นะครับรถบางคันลูกสูบติดมามันหมุนไม่ได้ก็โอเคอันนี้เข้าใจละนะครับแต่ในขั้นตอนการประกอบผมก็จะแนะนำอีกรอบหนึ่งนะครับอันดับแรกให้เราดูจังหวะของวาล์วนะในกรณีเครื่องหมุนได้นะ อ่า ในขณะที่เราหมุนไปเรื่อยๆนะครับดูนี่นะครับวาล์ว ไอ ดี มันเริ่มกดลงนะครับวาล์ว ไอ ดี กดลงปั๊บนะครับวาล์ว ไอ ดี ยกตัวขึ้นนะครับพอวาล์ว ไอ ดี ยกตัวขึ้นนะครับเรามาแอบส่องได้เลยนะครับ mark ตรงนี้นะครับ mark ตรงนี้มันจะมาเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้ mark ตัว T นะครับจะต้องตรงนะครับอ่าเดี๋ยวพยายามเอากล้องเข้าไปให้ดูกันใกล้ๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าตำแหน่ง mark จุดกลมนะครับ จุดกลมด้านบนนะครับ ตรงกันกับร่องบากตรงนี้ตรงปลายนิ้วนะครับอ่านะครับ จะอยู่สองตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้เอ้ยไม่ใช่สองตำแหน่งสองตำแหน่งนี้จะต้องตรงกันนะครับ ตรงนี้นะครับ กับจุดกลมๆจะต้องเลื่อนมาตรงกันนะ ในส่วนของ mark ตัว T นะครับ mark ตัว T เพื่อนๆจะเห็นขีดอยู่ขีดหนึ่งด้านบนนะ ขีดเล็กๆด้านบนนะ ตัว T จะต้องตรงกันนะอ่าอันนี้ก็คือ นะครับวิธีการดู mark อ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปให้พี่น้องได้ดูกันก่อนนะครับสำหรับ mark นะ อ่าเลื่อนไปนะครับ ตรงนี้น่าจะใกล้เคียงแล้วล่ะนะครับ อ่าตรงแล้วนะครับ ด้านล่างตรงแล้วนะครับ ก็ตรงเลยตรงตรงนะครับพี่น้องตรงนะ ฝั่งนี้นะครับ ไหนล่ะ T ผม มันอาจจะเลื่อนหนีสักนิดนึงนะครับ เห็นแวบๆอยู่นะครับ ตัว T เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ นี่ตัว T มันมาแล้วนะครับ ตัว T มาแล้วนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ตัว T ตรงนะครับ ฝั่งนี้ก็ตรงนะครับอ่าทีนี้เราก็ทำการถอดได้เลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี คลายน็อตสองตัวนี้ออกเลยนะครับอ่าแล้วก็เฟืองราวลิ้นออกมานะ เอาละนะครับ หลังจากที่เราคลายน็อตเบอร์แปดออกไปแล้วสองตัวนะครับ เราอาจจะเคาะนิดนึงนะครับ มันก็หลุดแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ปลดเอาอ่า เฟืองราวลิ้นออกมาได้เลยนะครับ พี่น้องอันนี้มันอยู่ในมุมเอียงนะครับ ผมติดกล้องด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดก่อนเด้อเอาละนะครับ เมื่อเราเอาเฟืองราวลิ้นออกมาเป็นที่เรียบร้อยทีนี้เราก็อ่ามาทำการคลายน็อตฝาสูบนะ เวลาคลายน็อตฝาสูบไม่คลายในลักษณะกากบาทนะครับ ให้เป็นกากบาทนะครับ แล้วก็มีอีกสองตัวตรงนี้นะครับสำหรับน็อตฝาสูบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะถอดไม่ยากหรอกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแล้วถอดให้ดูเลยแล้วกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอออันนี้ถอดเลยอ้าวบล็อกบอดีแล้วพี่น้องบล็อกหัวรูดครับ เดี๋ยวหาเปลี่ยนลูกบล็อกก่อน <laughs> ไม่รู้เป็นไรช่วงนี้มีแต่แนวรูดๆ <laughs> นะครับ เอาละ นี่นะครับเราก็ บล็อกลมเราก็มีนะ แต่ว่าเราไม่ใช้นะครับ เราจะเป็นการขันมือซะมากกว่านะครับ อ่านี่นะครับ เราก็คลายเลยนะครับ ทีนี้ก็เป็นการคลายน็อตเบอร์สิบสองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ คลายน็อตเบอร์สิบสองผมจะคลายเป็นลักษณะกากบาทนะครับ พี่น้อง อ่าตรงนี้นะครับเออเดี๋ยวขออนุญาต มานั่งขันดีๆก่อนนะครับ นั่งขันดีๆเลย แบบนี้เลย นะครับ อ่า ได้ไหมเอ่ย ขออนุญาตนะ นี่นะครับ ผมก็จะคลายไปในลักษณะแบบนี้นะครับ ปาด ปาดพี่น้องบ่ออกเลยนี่ คือว่าขันแน่นแถวนี้แม่ โอ้ยตาย เดี๋ยวขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ตัวซอยก่อนเดี๋ยวตั้นบ่ออกแท้ๆล่ะพี่น้องแบบนี้ นะครับ บ่ออกเลยล่ะ แบบนี้นะ เอาลองกระแทกเบิ่งก่อนพี่น้องลองกระแทกเบิ่งก่อน อ่านะครับไปอยู่ไปอยู่พี่น้องครับว่ากระแทกกัดตำต้อแบบนี้นะครับอ่านี้ขอกระแทกดูก่อน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับ โอ้ขันยังได้แน่นกระดอกกระเดียปานจะบ่ถอดอีกแค่เทือได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับ อ่าตรงนี้เราจะถอดออกมานะครับ รถคันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเสือสูบลูกสูบแหวนมันจะเป็นสภาพอย่างไรนะครับคันนี้ดังขั้วข้าขั้วข้าปานหลงสีมาเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ หนีคลายเลย นะครับ คลายออกไปเลย อ่า คลายอันนี้เสร็จแล้วนะครับก็ถอดออกมาเลยนะครับตรงนี้จะมีแหวนรองทุกตัวนะจะมีแหวนรองทุกตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะในรถแต่ละรุ่นนะครับแหวนรองตรงนี้นะครับ ในแต่ละรุ่นแต่ละค่ายบางทีมันอาจจะมีเหล็กเป็นแหวนเหล็กคู่กันกับแหวนทองแดงนะครับพี่น้องก็ต้องดูด้วยนะครับทองแดงอยู่ตรงไหนเหล็กอยู่ตรงไหน นะครับ อ่าตรงนี้นะครับคลายหมดแล้ว นะครับ ถอดเราถอดกันสดๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เน้นไปในเรื่องของอ่าไอ้นั่นก็แล้วกันนะครับการดู mark ก่อนที่เราจะทำการถอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออตรงนี้นะครับเมื่อเราทำการถอดแล้วเราก็นะครับ งัดงัดแงะแงะดึงดึงออกมาสักนิดนึง นั่นมันยังอีกเหรอพี่น้องวะนี่มีแต่แนวแน่นๆไหม โอ้ยตาย ตาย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  เฮ้ยถ้ากล่าวมาอย่างคักเร็วพี่น้อง นะครับนี่นะครับ ออกมาแล้วสภาพฝาสูบเป็นแบบนี้นะครับรถคันนี้ได้ทำการปาดบ่าวาล์วมานะครับเราจะสังเกตได้ว่าวาล์วมันจะอยู่สูงๆเลยนะครับคันนี้ปาดบ่าวาล์วมานะครับอ่าเดี๋ยวซูมให้ดูดีกว่าไหมนะครับสำหรับบ่าวาล์ว นะครับนั่นเห็นไหม นะครับอันนี้รถปาดบ่าวาล์วมานะครับอันนี้ไม้ไอติมนะครับ อ่า ตรงนี้ บูทมีตัวเดียว ไม้ไอติมล่างนะครับอันนี้ไม้ไอติมบนนะครับ ไอ้ลูกสูบมันก็ดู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 เหมือนใหม่ๆอยู่เลยนะ ลูกสูบดูเหมือนใหม่ๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เอ๊ะทำไมรถคันนี้มันควันไหลอ่ะ นี่นะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตย้ายกล้องมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับว่าลูกสูบ <laughs> ยังใหม่อยู่เลยนะครับใหม่ๆเลยใหม่เยี่ยมอ่องเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอ๊ะมันเป็นอะไรเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรควันมันถึงไหลแล้วทีนี้นะครับ ปอกสูบไม่กลมหรือเปล่า นะครับเอ๊ะปอกก็ใหม่นะ ปอกก็ใหม่อยู่นะครับพี่น้องปอกก็ไม่มีรอยบงรอยเบรกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะสำหรับรถคันนี้ นะครับทำไมควันมันไหลจังเลยนะครับเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะอ่ะนะครับเอาละนะครับในคลิปนี้ก็มาแนะนำแนวทางในขั้นตอนของการถอดเสื้อสูบลูกสูบแหวนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วมันดังดังอะไรวะเนี่ย นะครับรถคันนี้ผมว่าจะอัดก้านนะครับว่าจะผ่าเครื่องออกทำก้านอัดก้านใหม่นะครับ ดังตรงไหนเอ่ย ดังอยู่ปลายก้านนะครับดังอยู่ปลายก้าน ดูเหมือนว่าดังอยู่ปลายก้านนี่แหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแต่รถคันนี้มันควันไหลนะ เราดูจากฝาสูบได้เลยนะครับเขม่าเปียกๆแบบนี้ควันไหลแน่นอนรถคันนี้นะครับพี่น้องนะเอาละนะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับเรามาถอด ฝั่งจานไฟนะครับแล้วก็ทำการผ่าเครื่องกันดีกว่านะครับสำหรับเคสนี้นะครับ